สวัสดีค่ะวันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสายแปลง USB 2.0 to Ethernet lan รุ่น Y-555 ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้แผ่น CD ไปด้วย 1 แผ่นนะคะ ตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อ network ด้วยความเร็ว 10 100 1000 เมกะไบต์จะรองรับ Windows 2000 XP Vista Windows 7 80 Mac OS ระบบปฏิบัติการ Linux สินค้าชิ้นนี้นะคะ จะรองรับการเชื่อมต่อหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ทั้งคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต แล็ปท็อปเลยนะคะ ส่วนขนาดของสินค้านะคะจะยาวที่ 68มิลลิเมตรสูงอยู่ที่ 18มิลลิเมตรส่วนหัวตรงนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่ 21มิลลิเมตรค่ะ สินค้าชิ้นนี้นะคะ วัสดุของเขาจะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ ขนาดเล็กกระทัดรัดจัดวางง่ายมากๆเลยค่ะ เข้ากับทุกการตกแต่งเลยนะคะ ลูกค้าสามารถพกไปด้านนอกได้สะดวกเลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ